สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ FC ของสาวดำทุกคนค่ะ มื้อนี้วันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าวมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เลขหน่อยหางค่ะ เลขเด่น 4 ตัวบน 1078 พี่น้อง เลขมีแค่สี่หาง เลขสามตัวค่ะ อย่าลืมหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อ ไว้เด้อพี่น้อง ก็ถามใจนางว่ามักตัวใด นางมัก 107 เด้อพี่น้อง งวดนี้ งวดที่ผ่านมานางก็ถืกเนาะพี่น้องเนาะ ที่นางซื้อ นางบอกแล้วว่านางซื้อทุกสูตรค่ะ ก็ได้ พอได้เสียค่าน้ำค่าไฟ ค่าไฟก็แพงแพงพี่น้อง ค่าน้ำจากที่เคยเสียเดือนละ 100 200 บาทสูงสุด เดี๋ยวนี้เดือนละ 700 ค่าไฟเนาะ ค่าไฟก็สิเดือนหนึ่ง 1,300 บางเทื่อก็ 1,600 สูงสุด ตอนนี้ 3,200 3,500 พี่น้องเอ้ย หม้อข้าวไฟฟ้าก็บ่ได้ใช้ เตารีดก็บ่มี ตู้เย็นก็บ่มี โทรทัศน์ก็บ่มี มีแต่พัดลมกับแอร์พี่น้อง เดือนหนึ่ง 3,000 กว่าบาท ใช้ท่อเก่า บางมื้อนางก็บ่ได้อยู่ได้เดือนหนึ่ง 3-4 มื้อ บางเทื่อก็เป็นอาทิตย์ แต่ว่าค่าไฟ 3,000 กว่านี่ลดมาเหลือ 2,900 คันนางได้อยู่สิก็ 3,000 กว่าบาท จากเคยเสียเดือนละ 1,500 1,600 แม่นเพิ่นว่าเดือนละ 5-6,000 ก็ได้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ จักเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ บ้านพี่น้องเสียค่าน้ำค่าไฟแพงคือจั่งนางบ่ นางก็ เฮาก็ฮู้ ทั้งๆ ที่ฮู้อยู่เต็มอกน่ะ ว่ามันคือเป็นไปจั่งซี้ แต่เฮาก็ต้องก้มหน้าจ่าย ทั้งจ่ายทั้งจ่ม บัดนี้หาเงินเดือนหนึ่งได้ 5-6,000 นี่ ได้แต่ค่าน้ำค่าไฟพี่น้อง หาเจ็บเป็นอีรุ่นก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จั่งแม่นเป็นจั่งใดดอกเนาะ ประเทศไทยเมืองไทยนี่คือเป็นจั่งซี้ ประเทศอื่นเป็นจั่งซี้บ่น้อ เนาะพี่น้องเนาะ ค่าน้ำค่าไฟมันขึ้นก็ขึ้นคักขึ้นแน่เนาะ ของกินของใช้บางอย่างขึ้นฮอด 10 บาท บางอย่างขึ้น 7 บาท แต่สมัยตะกี้ก็กินนมกินนั่นกินนี่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้โบ้ย บ่ได้กินแล้วพี่น้อง เฮาก็ทำใจ พอทำใจไป ทำใจไปทำใจมา มันก็ชินค่ะ บ่ได้กินก็บ่เป็นหยัง สมัยตะกี้เนาะ มันราคามันก็แค่ 5 บาท 6 บาทจั่งซี้ บาดนี้มัน 12 บาท บางอัน 17 บาท มันก็กิน มัน ถามว่าหิวบ่หิวพี่น้องแต่อยากกินบ่อยากกินแต่เฮามาคิดน้อยใจว่ามันคือขึ้น หลายแท้ขึ้นอย่างละบาท2บาทก็เพราะว่าเนาะมันขึ้นอย่างละหลายบาท ไผสิไปผลิตเงินทันเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่กินเฮาเป็นผู้ปฏิบัติมาเฮาฝึกเอาล่ะ ฝึกว่าบ่รู้บ่เห็น บ่เอาบ่กินจั่งซี้ล่ะจ้ะเอ้าบัดนี้มาตามต่อกับสูตรสาวดำค่ะอันนี้สูตรที่1บัดนี้มาตามสูตรที่ 2กับสูตรที่3เด้อพี่น้องเด้อ สูตรที่2บัดนี้ โอ้ย ฝนก็ตกเมิดมื้อเมิดคืนจักว่าตกแนวใด มาอันสิอันไถไร่แล้วก็ไอ้ ปลูกหน่อไม้ค่ะปลูกหน่อไม้แล้วก็ปลูกผักชะอมปลูก ไอ้ มะละกอ ปลูกผักขี้เหล็ก ที่นางเขียนไว้เนาะปลูกผักขี้เหล็ก ปลูกบักกอ ปลูกชะอม ค่ะ ผักแล้วก็ปลูกสะเดาสะเดาบ่แม่นปลูกสะเดามันค่ะพี่น้อง บ่ขมแล้วก็ปลูกผักขี้เหล็กขาวก็บ่ขม แล้วก็ปลูกชะอมค่ะแล้วก็ปลูกหน่อไม้4อย่างปีนี้ที่นางคิดไว้จะต้องปลูก4อย่างนี้ ในจำนวนที่ น่าสิ10ไร่ค่ะพี่น้องปลูกทิ่มไว้ อีก3ปีก็พู้นล่ะจั่งคิดว่าจั่งสิมีรายได้เนาะ แต่ว่าหมู่พืชผักก็สิ2ปีเท่านั้นล่ะแต่ว่าหมู่หน่อไม้ก็สิแม่น3ปีละจ้ะ อันนั้นก็คิดว่าปีนี้66 67 68 69คิดว่า69หรือ70ปีนี่ก็ มีแนวขายใน สวนเจ้าของจั่งซี้นางคิดว่าก็สิพอได้อยู่ได้กินบ่มี ลูกหลานบ่มีพี่มีน้องบ่มี นั่นอยู่กับน้องหมานี่ล่ะพี่น้อง น้องหมานี่ล่ะฝึกเจ้าของให้ร่างกายแข็งแรง เนาะพี่น้องเนาะคนเราเกิดมาก็มีเท่านั้นตั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างบุญกุศลเราสร้างมา ผู้จั่งหนึ่ง เพิ่นก็สำบาย ผู้จั่งหนึ่งเพิ่นก็บ่สำบายเนาะ ผู้จั่งหนึ่งเพิ่นร่างกายสังขารเพิ่นสำบาย แต่ว่าหั้นบ่สำบายใจ ผู้จั่งหนึ่งสำบายใจพี่น้องลูกหลานดี โอบอ้อมอารีดูแลซึ่งกันและกันแต่ว่าร่างกายผัดบ่แข็งแรง นั่นก็มันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันเป็น ตาม กรรมเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวที่นางเว้าอยู่นี่นางเฮ็ดสูตรเด้อพี่น้อง บ่แม่นเว้าซื่อๆเด้นี่ <laughs> ปากเว้ากับพี่น้องมือเฮ็ดงานเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ สูตรที่สอง 1957 เลขเด่น1957งวดนี้นางว่าหนึ่งมีแน่นอนพี่น้อง1957เลขสวยเด้เนาะ จั่งใดอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องติดไม้ติดมือไว้เด้อจ้าเด้อ ลอตเตอรี่นี่เป็นความหวังของเรา มันบ่แน่ก็บ่มีหยังแน่นอนพี่น้อง สิ่งใดที่เราคิดดีส่ำนี้เราเฮ็ดเลยลอตเตอรี่ใบหนึ่งสองใบถิ้มไว้พี่น้องแต่ละงวด
ก็สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะคะจากทั้งทาง Facebook Live แล้วก็ทาง
เอา แม่นหยังล่ะ <laughs> ตกใจเบิด
Zoom นะ
ช่องทาง อิหยังก็ทำมาหากินกับโทรศัพท์เยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ทั้งเห็นลูกหลานเพิ่นเฮ็ด จักแม่นหยังไล่เฟี้ยวไล่เฟินหยังเพิ่นว่า <laughs> เอาไปนี่พี่น้อง สูตรที่สองค่ะอันนี้สูตรที่หนึ่งแคปหน้าจอไว้ได้จ้าเด้อเอามาสูตรที่สองบาทนี่ แคปไว้ไปแล้วคือสิแม่นแคปที่นั่งตั้งไว้โดนแล้วเนาะ ตั้งไว้โดนแล้วพี่น้อง สูตรที่สองค่ะ อันนี้มาอีกสูตรหนึ่งกับพี่น้องเฮ็ดไว้แล้วกะ
Galaxy A14 ผ่อน276
เอา
บาทต่อเดือน เมมเยอะจ่ายน้อยสบายเป๋า
จักว่าแม่นอิหยังทางใดเนาะโอ้ย ก็มีอันหลายๆคนเพิ่นแนะนำคือบ่เฮ็ด TikTok ว่าซั่น TikTok จั่งใดล่ะเฮ็ดบ่เป็นตั้งแต่ YouTube นี่ก็งมซาวฟ้าซาวหมอกอยู่พี่น้อง <laughs> ก็มีลูกหลานเหลนหล่อนอยู่นำพอได้ เฮ็ดจั่งซั้นเนาะแต่มันก็บ่เป็นไปบ่ได้ล่ะเนาะ สูตรที่3พี่น้องบัดนี้ จะรอหน่อยเดี๋ยวพี่น้องบ่โดนบ่โดน เลขเด่น9017 90 91 90 91 97 สูตรที่สาม เรียบร้อยบัดนี้ จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะสิได้เบิ่งว่า เพิ่นให้สูตรใดสูตรใดมา นางเฮ็ดได้สามสูตรเด้อพี่น้อง เลขเด่นสี่ตัวบนค่ะ อ้าว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอา นี่เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อ ค่ะลงให้3สูตรเลยนี่ฮอตเฮ็ดได้3สูตรเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอกับสูตรที่1ค่ะ1078สูตรที่2 1957สูตรที่3แคปไว้จ้ะ9017พี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้จ้ะเด้อขอทุกท่านโชคดีค่ะพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้มีเท่านี้เด้อ จ้าเพราะว่าหลักฐานเด็กเด่น4ตัวกับเขาทั้ง3ตัวเขาทั้ง2ตัวมีให้เห็นชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะไผมากกระจัดขัดกระพานนะจ้า